สวัสดีค่ะ คุณครูชวริต ดิฉันภูษณิศาโรยแก้ว ห้องม ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบสาม จะมานำเสนอ ความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ได้ค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนาค่ะ ความหมายของศาสนา ศาสนา มาจากคำว่า ศาสนัง ในภาษาบาลีสันสกฤต หมายถึงคำสั่งสอน คำสั่ง หมายถึงข้อห้าม ศีล วินัย คำสอน หมายถึงคำแนะนำให้ทำความดี คำสั่ง คำสั่งบวกคำสอนคือศีลธรรมค่ะ องค์ประกอบของศาสนา ศาสดา ศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนพิธี ศาสนสถานค่ะ บ่อเกิดของศาสนา หนึ่ง เกิดจากอวิชชา หรือความไม่รู้ เนื่องด้วยมนุษย์สมัยโบราณไม่เข้าใจสาเหตุของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า น้ำท่วม ความลึกลับของท้องทะเลและป่าเขา โดยมักเข้าใจว่าเกิดจากการกระทำของพระเจ้า จึงเกิดความเชื่อถือศรัทธาในอำนาจเร้นลับเหล่านั้น และวิวัฒนาการจากความเชื่อมาเป็นศาสนาในที่สุดค่ะ สอง เกิดจากความกลัว เพราะความไม่รู้ถึงสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติดังกล่าว ข้างต้นทำให้มนุษย์ในอดีตเกิดความกลัว กลัวทั้งภัยธรรมชาติ ความบาดเจ็บ ความตาย จึงต้องการหาที่พึ่งและกราบไหว้บูชา เพื่อให้อำนาจเร้นลับเหล่านั้นเกิดความพึงพอใจไม่ลงโทษ สาม เกิดจากความภักดี เมื่อมนุษย์รู้จักการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเลื่อมใส ศรัทธา มีการปฏิบัติสืบต่อๆกันมา และกำหนดเรียกให้เป็นพระเจ้า เทวดา ภูตผี วิญญาณ ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขและปลอดภัย จากความเชื่อดังกล่าว จึงค่อยๆวิวัฒนาการกลายเป็นศาสนาในเวลาต่อมา สี่ เกิดจากปัญญา เมื่อมนุษย์เจริญขึ้น รู้จักการใช้สติปัญญา และเหตุผลในการแก้ไขปัญหา ต้องการดับทุกข์ และแสวงหาความสุขในการดำเนินชีวิต ต้องการจัดระเบียบสังคมให้ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จึงคิดค้นหลักธรรมคำสอนขึ้นมาค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ